ในส่วนของการปรับเบาะแถวหน้านะครับ ก็จะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ ดันขึ้น ไปข้างหลังเพื่อดันลงนะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดันลง ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับผนัง อรองหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มเล็กๆตัวนี้จะเป็น lumbar support นะครับ ในการปรับ ดันขึ้นเพื่อให้เขาดันออกมายกขึ้นเพื่อปรับระดับนะครับ และกดกลับไป ถอยหลังเพื่อให้เขา ลดระดับ lumbar support นั่นเองครับ การปรับเบาะอุ่นร้อนนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะเข้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะครับ หลังจากนั้น เราไปที่เบาะและพวงมาลัย ตรงนี้จะเป็นการปรับนะครับ เบาะเย็นได้ สาม ระดับนะครับ เบาะร้อน ได้ สาม ระดับและอุ่นพวงมาลัยนั่นเองครับ ฟังก์ชันตรงนี้สามารถปรับได้โซนด้านหน้านั่นเองครับ ในส่วนของเบาะนวดนะครับ คู่หน้า เราจะไม่ได้อยู่ในฟังก์ชันนี้แล้ว เราไปเข้าที่ตั้งค่าตัวรถนะครับ เบาะนะครับ โหมดการนวดนะครับ สามารถเลือกเบาะซ้ายเบาะขวา และกดเปิดการนวดนะครับ ปรับระดับสูงกลางต่ำได้ และฟังก์ชันให้เลือกในโหมดการนวดทั้งหมด หก แบบครับ เราจะตั้งค่าอยู่ในตรงนี้นั่นเองครับ